สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ Unified Modeling Language หรือว่า UML UML ครับก็เป็นภาษาที่ใช้ในการสร้างแบบจำลองหรือว่า Modeling Language ที่ประกอบด้วยองค์ความรู้ที่ใช้ในการนำเสนอแล้วก็ออกแบบเอกสารนะครับ ใช้ในการจำลองการสร้างโปรแกรมนะครับ ซึ่งก็จะมี 3 แนวความคิดแล้วก็วิธีการเชิงวัตถุ ได้แก่ Bosch Lumberg และ Jacobsen รวมทั้งบุคคลอื่นๆนะครับจัดเป็นมาตรฐานสำหรับการแลกเปลี่ยนแนวความคิดของการออกแบบระบบ แล้วก็องค์ความรู้ในเชิงเทคนิคในรูปแบบของแบบจำลอง ซึ่งประวัติของ UML ครับเริ่มต้นขึ้นในปี 1994 ครับ Bosch Lumberg และ Jacobsen รวมตัวกันนะครับรวบรวมแนวความคิดองค์ความรู้เทคนิคต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนา Software ในรูปแบบของ Relation Software เขาทั้ง 3 คนครับเสนอ Unified Modeling Language หรือว่า UML ไปยังหน่วยงาน OMG นะครับ Object Management Group เพื่อให้เป็นภาษามาตรฐานสำหรับการสร้างแบบจำลองเชิงวัตถุ ซึ่ง UML ครับมีเวอร์ชันนะครับถูกพัฒนาขึ้นมาในปี 1997 เพื่อเป็นมาตรฐานในการสร้างแบบจำลองเชิงวัตถุ โดยเริ่มต้นในปี 1997 เป็น UML เวอร์ชัน1.1 จากนั้นครับในปี 1998 ครับมีการพัฒนา UML ออกมาเป็นเวอร์ชัน1.2 ปี 1900 2000 ก็พัฒนาเป็น UML เวอร์ชัน1.4 และปี 2001 ก็พัฒนา UML เป็นเวอร์ชัน2.0 สำหรับส่วนประกอบของ UML นะครับก็จะประกอบไปด้วย 9 ไดอะแกรมนะครับ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก็คือ Structural Diagram หรือว่า Structure Diagram กับ Behavior Diagram เรามาดูกลุ่มแรกครับ Structure Diagram ก็จะมีนะครับ 1 Use Case Diagram 2 Class Diagram 3 Object Diagram 4 Component Diagram 5 Deployment Diagram สำหรับกลุ่มของ Behavioral หรือว่าพฤติกรรมนะครับ ก็จะมี Collaboration Diagram นะครับ State Diagram Activity Diagram แล้วก็ Sequence Diagram หากท่านสนใจในการที่จะศึกษานะครับ การออกแบบ Software ด้วย UML หรือว่า Unified Modeling Language ก็สามารถติดตามที่ช่องของเราได้นะครับ เราก็จะมีรายละเอียดของ UML ครับ ขอบคุณครับ